หวานมากตู่ปิยวดีโพสต์ภาพซื้อของยังไงให้โลกจำกดไลค์รัวๆไปเลย ตู่ปิยวดีเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเลือกซื้อของยังไงให้โลกจำขี่คอสามีหยิบของไปเลย กดไลค์ให้รัวๆกับความหวานและความแซ่บเป็นคู่สามีภรรยาที่หวานกันอย่างต่อเนื่องในทุกโมเมนต์เลยจริงๆสำหรับคู่ของผู้จัดคนเก่ง ตู่ปิยวดีกับมาวินทวีผลทำเอาคนโสดหลายคนอยากแต่งงานกันเลยทีเดียว ล่าสุดตู่ปิยวดีลงภาพสุดน่ารักไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเลือกซื้อของยังไงให้โลกจำเพราะของที่อยากซื้อกลับบ้านอยู่ชั้นบนสุด วิธีแก้ปัญหาสุดโรแมนติกแบบฉบับสามีภรรยา นั่นคือขอขี่คอสามีแทนเขย่งหรือเรียกพนักงานนั่นเองต้องบอกว่าเก๋และแอบฟินสุดๆไปเลย และจากภาพน่ารักนี้เอง ตู่ปิยวดีได้เขียนแคปชั่นไว้อย่างฮาว่าถึงชีวิตคู่ที่เดินจับมือมาด้วยกัน ชีวิตคู่มันต้องหนักเบาเอาสู้ จะขี่คอจะแบกหลังจะกินข้างถนน หรือจะขึ้นไปกินบนดาดฟ้าก็ลุยไปด้วยกันเนอะหลายคนเห็นภาพนี้แล้วต่างกดไลค์รัวๆพร้อมๆกับคอมเมนต์ถึงชีวิตคู่ของตู่มาวิน ว่าเป็นคู่น่ารักมากๆ โชคดีที่ทั้งสองคนมาเจอกัน ขอบคุณภาพตู่ปิยวดี มาวินทวีผล ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ